สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับผมกับ street view ครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงสี่แยกราชประสงค์นะครับกำลังเลี้ยวขวานะครับ อ่า จากถนนพระรามหนึ่งไป อ่าพระพรหมเอราวัณนะครับโรงแรมเอราวัณก็คือ ถนนราชดำรินั่นเองนะครับ ใช่ อาจจะอาจจะขยับขึ้นขยับลงไงขออภัยด้วยแต่เป็นตามจังหวะการโยกของรถ นะครับ ด้านซ้ายครับโรงแรมแมกโนเลียราชดำริบูรวาด นะครับผม และข้างหน้าก็มีป้ายรถเมล์ซะด้วย นะครับอยู่เคียงคู่กับรางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับด้านซ้ายเริ่มมีต้นคริสต์มาสแล้วนะครับ ใช่ใช่ ต้นคริสต์มาส เป็นโรงแรมอนันตรา นะครับ ข้างหน้าก็เป็นอ่า บี ที เอส ราชดำริ นะครับ บี ที เอส ราชดำริ ใช่ อ่ามีคนจะลงครับมีคนจะลง อ่า ข้างๆจะมีฝาท่อสวยๆนะครับในถนนตรงถนนราชดำริจะเป็นสีเหลืองๆฝาท่อนะครับ ใช่ครับแดดถูกแดดส่องเป็นระยะระยะ แดดแรงบ้างไม่แรงบ้างเป็นช่วงจังหวะเวลา ใช่ ตรงไปข้างหน้าอีกนิดนึงเป็น เอ ยู เอ นะครับ ใช่ครับด้านซ้ายครับเป็น เอ ยู เอ ครับ ด้าน ด้านขวามีน่าจะตินนามัยสมาคมนะ อ่าอ่าอ่าใช่ น่าจะตินนามัยสมาคม หรือที่เขาเรียกว่าโปโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแต่จะเรียก ใช่ป่าวะแต่โปโลมันชัวร์ๆมันต้องไปทางด้านซ้ายแยกหน้าแยกราชดำริแล้วซ้ายไปสารสินครับไปวิทยุ อันนั้นนะครับเจอโปโลแน่นอนเป็นพวกไก่ทอดเจ๊กีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ ก็ทางด้านหน้านี่มีโครงการก่อสร้างนะเป็นของดุสิต ใช่คือดุสิตธานีนะครับ ใช่สวยนะ มุมดีมากเลย นะครับ ใช่ครับไฟเขียวน้อยมากครับ ให้เวลาประมาณสิบกว่าวิเอง น้อยมากๆ ใช่ครับแล้วพอหลุดแยกนี้ไปเป็นเล็กน้อยครับด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมก็จะเป็น สวนลุมพินี นะครับด้านขวาเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หรือที่เขารู้จักกันในนามว่าเรียกสั้นๆว่าโรงพยาบาลจุฬานั่นเอง อันนี้มีสะพานลอยข้ามแยกกันนะครับโอ้โหแบบ คือตกแต่งใหม่จริงๆมีมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าตกแต่งใหม่เลยสวยๆเลย จะมีรถสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ เดี๋ยวเพิ่งครับมีคนลงครับแล้วมีคนส่งคนลงด้วย และมีคนจะขึ้นด้วย ยืนรอกันพอสมควรเลยทีเดียว นะครับผมอยู่ตรงสวนลุมพินีประตูห้า นะครับด้านขวามือก็เป็นโรงพยาบาลจุฬานี่ครับมีจะมีซุ้มจะมีเอ่อประตูใช่ไหมนี่ ประตูก็เอกลักษณ์เลยนะ เก่าแก่ ใช่เพราะถ้าเครือดุสิตทำเสร็จเมื่อไหร่นะทีนี้สนุกเลยชิงกันมันเลยกับวันแบงคอก เพราะว่ามีแค่สวนลุมพินีมาคั่นไว้เท่านั้นเอง นะครับแต่ว่าสองโครงการนี้สองโปรเจกต์เนี้ยจะอยู่ใกล้ๆกันมีสวนลุมพินีเป็นตัวเชื่อม นะครับเพราะว่าคุณจะสังเกตได้ว่าลงตึกเริ่มมาแล้ว ข้างหน้าครับอาคารซิลิก นะครับผมอยู่ตรงสะพานไทยญี่ปุ่น นะครับไฟติดไฟแดงอยู่นะครับ ใช่ครับอยู่ตรงนี้ใช้เวลาประมาณห้านาทีกว่าๆสวยๆ อ่า อาคารซิลิกครับตัว Z อ่า มันจะมันจะพีคมากถ้าตอนรอไฟแดงตรงนี้ข้างข้างข้างสีลมเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าผ่าน เดี๋ยวดูซิว่าจะมาไหม นะครับ สวยนะ แดดดีๆอ่ามาส่องตึก สวยเลยนะมุมมุมอะไรก็ดีแต่ว่าถ้าไปทางพระรามสี่คือ ต้องเห็นใจคนไปทางพระรามสี่นึงเพราะว่าถ้ามาช่วงเช้าเจอพระอาทิตย์ส่องเข้าหน้าทุกวัน นะครับมุ่งหน้าไปแบบบ่อนไก่คลองเตยอะไรอย่างเงี้ยเจอพระอาทิตย์ส่องมาเพราะว่ามันขึ้นทางทิศตะวันออก คือส่องเต็มๆเลย นะครับผมโอเคสิ้นสุดถนนพระราชดำริตรงนี้เจอพระรามสี่ข้างหน้าเป็นสีลมนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่กับ Street View รอบหน้าจะเป็น ช่วงถนน สายไหน ตรงไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ